สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง มีด Kukri ครับ หรือมีดของทหารกุรข่า หรือมีดของชาว กุรข่า ชาวกุรข่าเนี่ยก็เป็นชาวเขาทางในเทือกเขาของแถวเนปาลนะครับ แล้วก็มารบให้ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคม ชาวกุรข่าเนี่ยเขาก็จะตัวเล็กๆ ก็เป็นคนเอเชียเป็นคนมองโกลอยเหมือนเราอย่างเงี้ยครับ ตัวเล็กๆ ตัวไม่สูงนะ ส่วนสูงเขาจะอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหตุที่ทำให้ ทหารกุรข่าเนี่ย กับมีด Kukri เนี่ย มีชื่อเสียงขึ้นมาก็คือ มันมีทหารกุรข่านายหนึ่งครับ เขาบุกไปที่ป้อมปืนกลของญี่ปุ่น นะครับ คือญี่ปุ่นมันก็มีปืนมีอาวุธนะนะ มีปืนใหญ่ มีปืนยาว มีปืนกล มีดาบซามูไรของมันนะเนาะ ในคนเนี้ยทหารในทหารกุรข่าคนนี้เขาบุกไปคนเดียวครับ สามารถฆ่าทหารญี่ปุ่นได้เจ็ดสิบคนครับ ด้วย มีด Kukri ครับ โดยที่เขาไม่ได้ใช้ปืนเลยนะ เขาใช้แต่มีด Kukri เนี่ย ถล่มรังปืนกลของทหารญี่ปุ่นฆ่าทหารญี่ปุ่นไปเจ็ดสิบคนครับ อืม มันก็เลยเกิดเป็นความนิยมในมีด Kukri ขึ้นมานะครับ ว่า เอ้ย มัน มันสามารถจะสู้กับปืนสู้กับ ดาบซามูไรได้เลยเหรอ แบบหนึ่งต่อเจ็ดสิบอะไรแบบนั้น อืม คือจริงๆก็ในในบ้านมันก็มืดๆเนาะ แต่จะออกไปพูดข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวมัน มันจะเหมือนเป็นการยั่วยุ ก็เลยมาพูดมาคุยข้างในดีกว่า คือ มีด Kukri อันเนี้ยนะครับ ก็เป็นของปลอมครับ ซื้อมาจาก Shopee Lazada นะครับ แต่ว่าผมก็ลับซะจนโกนขนได้โกนเคราได้นะครับ ผมคงไม่โกนนะ ไม่ไม่ต้องลองเนาะ ก็ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ใช้ได้ครับ มันก็เป็นเหล็กแล้วมันก็เป็นสแตนเลสนะเนาะ มันก็ไม่ขึ้นสนิมดีใช้งานง่าย คือไม่ต้องดูแลรักษาอะไร เราลับให้คมๆ มันก็ใช้ได้ ไม่ต้องคมทนอะไรหรอกครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปใช้ทำอะไร จะใช้ก็ใช้ทีเดียวเนี่ยแหละครับ คือทีเดียวก็คงโดนยึดแล้วล่ะครับ อืม เนาะ อันนี้ก็จะเห็นมันสีดำๆหน่อย ผมเอาน้ำยารมดำสแตนเลสมาทาๆแล้วก็ขัดออกนะครับ ให้มันดูแบบขลังๆหน่อย ไม่ไม่ได้ไม่ได้มี จริงๆมันก็มาเป็นเหล็กขาวๆอะครับ อืม ก็ ของของปลอมอะครับทำเลียนแบบ Cold Steel นะครับ แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ Cold Steel ของจริงครับ อืม แต่มันก็ใช้ได้อะครับ Cold Steel ของจริง ใบมันจะหนากว่านี้ แล้วก็ ใบมันจะกว้างกว่านี้หนักกว่านี้และแน่นอนว่าเหล็กมันดีกว่านี้แต่นี้ก็ใช้ได้ครับอืมเก็บก่อนนะเดี๋ยวมันบาดมันมันคมคือคุณลองถึงมีดโกนอ่ะมันก็คมเท่ามีดโกนนะครับมันโกนขนได้ อืม มันก็มาพร้อมกับซองนะครับสองร้อยกว่าบาทเองตอนแรกก็ว่าจะสั่งเข้ามาขายนะครับแต่ว่าก็ ดูแล้วขนาดว่าสองร้อยกว่าบาทยังไม่ค่อยมีใครซื้อเลย <laughs> มีผมซื้อมาคนเดียว ตอนนั้นนะเนาะอันนี้ก็ซื้อมาหลายปีแล้ว ก็หยิบออกมา เผื่อต้องใช้นะครับก็ไม่อยากใช้อะครับ อ้าว เดี๋ยว ว่างๆก็จะมาสาธิตวิธีใช้เนาะคือ จริงๆเนี่ย เอาเกริ่นๆนะ เขาก็จะมีวิธีใช้ สองแบบ แบบ แบบทหาร แบบทหารกุรข่า ก็จะใช้แบบหนึ่งแบบชาวบ้านกุรข่าก็จะใช้แบบหนึ่งเอาดูวิธีจับนะครับถ้าวิธีจับแบบแบบทหารก็จะจับ จะจับเอาเอาคมออกนะด้านนี้เป็นคมนะครับเอาคมออก จับจับแบบนี้อ่ะจับแบบนี้แต่ถ้าชาวบ้านก็จะจะจับแบบนี้ครับ อ่ะคมออกเหมือนกันแหละเออแต่ว่ากลับด้านกันอ่ะ วิธีใช้ก็จะต่างกันเพราะว่าแบบชาวบ้านเนี่ยจะเน้นระยะประชิดครับแต่ว่าแบบทหารก็จะเน้นระยะไกลขึ้นมาหน่อยนะครับมัน มันก็จะต่างกัน แต่ว่าหลักการใช้เนี่ยมันก็เหมือนกับการใช้อาวุธ อาวุธ อาวุธมีคมหรือว่ากระบองหรือว่าอะไรทุกอย่างนะครับคืออาวุธที่ไม่ใช่ปืนนะ อาวุธตีอาวุธฟันอะไรแบบนี้ทุกอย่างจะหลักการเดียวกันคือ เขาจะจะเก็บครับจะเก็บจะซ่อน เช่นเช่นจะฟันอย่างเงี้ยถ้าถ้า ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบยังไงอะ คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรอะอะจะฟันเนี่ยก็จะเงื้อเงื้อฟันแบบนี้ใช่ไหมแต่แบบเนี้ยคือคือผิดละ คือคือมันมันไม่ใช่มันจะต้องมันจะต้องซ่อนครับ ก็เขาก็จะเอาเอาเอามือนะครับเอาไว้ที่หูซ่อนไว้อย่างนี้เนาะอืมประมาณอย่างนี้ เวลาเวลาฟันก็ฟันลงมาแบบนี้เนาะไม่ไม่ใช่ง้างขึ้นไปแบบนี้นะ เขาจะเอาเอาแค่นี้พอประมาณอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าถ้าท่าแบ็คแฮนด์ก็ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ฟันขึ้นมานะครับอืมไม่ไม่ต้องฟันนะเดี๋ยวเข้าคอมพิวเตอร์ <laughs> อ่าประมาณนี้นะนะครับไม่ใช่ว่าแบบโหง้างแบบเงื้อง่าหรืออะไรแบบนั้นอืมก็เหมือน เหมือนอ่าอะไรเดีย เหมือน เหมือนการใช้กระบองนะครับก็จะเห็นว่าเขาก็เขาก็จะไว้แบบนี้ เหมือนกันท่าเดียวกันท่าคล้ายๆกันหรือการใช้ดาบที่ผมเคย ได้เรียนนำเสนอไปนะครับว่ามันมันไม่ใช่แบบโอ้โหไปง้างไปอะไรนะครับเขาเขาจะจะจะเอามาใกล้ๆตัวนี้แหละ เออแต่ดาบแต่ละแบบก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะอย่างดาบสองมือเขาก็ไม่ใช่ว่าง้างขึ้นไปแบบนี้นะเขาก็จะจะไว้ไว้ประมาณอย่างเงี้ยแค่นี้พอฟันลงมาแค่นี้ ไม่ใช่ง้างขึ้นไปแบบหรือโอ้โหแกว่งกวัดแกว่งนะครับมันก็ มันก็เป็นเทคนิคอะครับที่เขาเรียนรู้กันมา เป็นร้อยเป็นพันปีว่าไอ้แบบเงื้อง้างโอ้โห มันมันไม่ได้ผลอ่ะไอ้แบบอย่างเงี้ยได้ผลอันนี้ก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงถึงเขาถึงแนะนำว่าให้ให้เอามือมาไว้ตรงหูนะครับ คือมันคมครับ ถ้าถ้ามือไว้ตรงหูเนี่ยมันมันมันคมดาบมันมันไม่โดนหูแล้วขาดครับ อ่านะแต่ถ้าถ้าถ้ามันมันไม่ได้ไว้ตรงหูเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะมามาโดนหูแล้วขาดได้เองนะเราคงไม่สนุกใช่ไหมเออ เขาก็เนี่ยแหละก็เห็นไหมว่าว่ามันเป็นเขามีการพัฒนาการเรียนรู้กันมาเป็นเป็นร้อยเป็นพันปีละ กับวิชานะครับมันไม่ใช่แบบในหนังจีนเนาะหรือว่าดาบอย่างดาบญี่ปุ่นอย่างเงี้ย คือคุณก็จะเห็นว่า ถ้าเป็นในหนังเนี่ยมันก็จะจะฟันกันชงเช้งชงเช้งแต่จริงๆอ่ะมันแค่ดาบเดียวมันตายครับก็คือ อะหยาย่า ฟันลงมาอะหยา ฟันตึ้มอย่างเคนโดอย่างเงี้ยคุณจะเห็นว่ามันแพ้ชนะกันในแบบเสี้ยววินาทีอ่ะ คือแบบเริ่มปึ้งแม่งก็ตายกันละเออ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับการต่อสู้จริงๆมันไม่ใช่แบบโหจู้สู้กันเป็นจอห์นวิกสู้กันอยู่สามชั่วโมงหนังจบยังไม่เลิกสู้เลยเออไม่ใช่นะครับอ่ะ เอาประมาณนี้จะได้มีคลิปมาลงครับไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย อ่ะครับผมเออเดี๋ยวว่าจะมาคุยเรื่อง ที่มีท่านผู้ติดตามช่องสอบถามเข้ามาซึ่งได้ตอบไปสั้นๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาคุยว่าเออตอบยาวๆหน่อย ก็คือการเอาใช้ลูกธนูแทนลูกปืนนะครับในการยิงกับกับปืนนะเออมันทำได้ครับผมเคยลองเล่นแล้วครับเดี๋ยววันหลังมาเล่าอ่าอาจจะพรุ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ